เป็นการสมรสหลอกทุกคน แต่แอบบอกว่าฉากนี้โรแมนติกไม่แพ้คู่รักจริงๆ แถมผู้กำกับพี่ชุดาภายังเติมรสหวานมันลงไปด้วยถูกใจแฟนๆ แน่ๆ ค่ะ เพราะขนาดพระนางยังจิ้นกันจนลืมหนาว โดยเฉพาะฉากกรุ้มกริ่มขอหอมแก้มสาวของแบรี่จะถ่ายทำกี่ take ซ้อมเล็กซ้อมใหญ่แบรี่ก็ acting จัดให้ไม่มีบ่นหนาวจนเล่นไม่ออกเหมือนฉากอื่นเลยนะจ๊ะอีอี
ลมซ่อนรัก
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 ก็
นะฮะ
ลมเยอะจริง ๆ
ใช่ค่ะ ลมเยอะมาก ค่ะ
ดูจากชุดพี่แต้วได้ครับผม
ค่ะ
เออ
หาเสื้อหนาว
ถามหาเสื้อกันหนาวกันหมดค่ะ ทั้งแบบพี่เจี๊ยบ
อืม
พี่ชมพู่
อ่าพี่ชมพู่
ทุกคน พี่ชมพู่นี่แบบ ต้องแบบก่อน ก่อนเข้าเซตนี่แบบหน้าบึ้งมาก <chuckles> พอแบบว่าพอ พอเข้าเซตเนาะ
อากาศหนาวอ่ะ
โอ๊ย ยิ้ม
เย็นผมชอบอากาศอย่างนี้เลยแหละครับผมชินเนี่ยเกิดที่นู่นไงครับ
เออ ๆ
คือ
ที่ไหนคะ?
อ่าบนดอยฮะ
<laughs>
คู่แบรี่แต้วเนี่ยดูแล้วก็จิ้นเพลินเกินห้ามใจเหมือนกันนะคะ <laughs> และอีกหนึ่งไฮไลท์ของวันนี้ที่แหวนเชื่อว่าแฟนๆ ก็จับตารอดูอยู่สุดๆ เหมือนกัน นั่นก็คือการประกบคู่กันครั้งแรกของหมากปริญและเบลล่ารานี ที่เมื่อเช้านี้ทั้งคู่เพิ่งจะควงกันมาทำพิธีบวงสรวงละครเรื่องใหม่พบรักกันแล้ว พวกเรารีบไปตามดูกันด่วนๆเลยละค่ะ